อ่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ วันนี้ก็จะมาไลฟ์ขายซองสุ่มการ์ดฟุตบอลครับ มูลค่า 150 บาทต่อ 1 ซองนะครับ แล้วก็มันจะการันตีพวกการ์ดรันการ์ดเซ็นพวกนี้นะครับ มูลค่า 150 บาทต่อ 1 ซองนะครับ แล้วก็มันจะการันตีพวกการ์ดรันการ์ดเซ็นพวกนี้นะครับ สำหรับเพจซื้อขายกดไปที่ลิงก์ด้านล่างลิงก์ที่ส่งได้เลยนะครับ นี่เป็นกดเข้าไปจะเป็น สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ วันนี้ก็มาขายซองการ์ดนะครับ ลุ้นเซ็นรันต่างๆนะครับ สามารถทักมาได้ที่ลิงก์ Facebook ที่ลงข้างล่างนะครับ แล้วก็ซึ่งซองหนึ่งทั้งหมดมีทั้งหมด 25 ซองจะเป็นตัวเลขนะครับ ให้เลือกเนาะหลักๆก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะครับ ก็จะมีรันทั้งหมด 11 ใบนะครับ Godpack 1 Godpack นะครับ เซน1เซนนะครับ แล้วก็มี 25 ซองนะครับซองละ 150 บาทนะครับนะครับสำหรับใครงงเนาะสักครู่นะครับ เข้ามาทักสอบถามกันได้นะครับ TikTok โดนแบนเฮียโดนแบน เลยมาไลฟ์ในนี้นะครับสำหรับใครสนใจนะครับ ทักมาได้นะครับ ซึ่งมันการันตีพวกเซนรันพวกนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับทั้งหมด11 ใบจะเป็นเซนรันแบบที่เขียนบอกเลยครับ พวกเซนรันคืออะไร เซนรันจะเป็นพวกใบแบบนี้นะครับ เซนรัน อันนี้จะเป็นใบรันนะครับ run number จะเป็น 092/125 ครับ มีแค่ 125 ใบในโลก นี่จะเป็นบูกโยซาก้านะครับ ใบนี้ แล้วก็พวก ใบฮิตฮิตในกล่องก็จะมีเวียสนะครับ มีพวก ใบที่ออก1ใน400ก็มีนะครับ พวกนี้มีหมดเลยนะครับ ในซองพวกนี้นะ ทั้งหมดมี25ซองนะ มี25ซองยังไม่เปิดนะครับ ยังเพิ่งลองนะครับ สามารถคอมเมนต์ลองคอมเมนต์เข้ามาสอบถามก็ได้ทุกคนเลยนะครับ ก็ถ้าจะสั่งซื้อก็ทักเข้ามาในเฟซ ข้อความได้เลยนะครับซองละ150บาทนะครับยอนอ150บาทโยนนอก นะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับ13คน กดไลค์ให้หน่อยนะครับ TikTok โดนแบน ไลฟ์ที่ได้วันที่16นุ่น สอบถามกันมาได้นะครับ แต่ละซองก็ มีพวก ซองข้างในก็จะยกตัวอย่างในซองก็จะมีพวก การ์ดแบบนี้นะครับ ในซองก็จะมีแบบการ์ดแบบดาวินนูนเยสแรชฟอร์ดแต่ว่ามันเป็นการคะใบจะอยู่ในซองแต่ละซองนะครับ แบบซองหนึ่งก็จะมีทั้งหมด 10 ใบบวกๆนะครับ ก็จะมีโอกาสได้พวก การ์ด รันการ์ดเซนนะครับ มีการ์ดเซนนะ ในนี้มีเซนนะครับ มีทั้งหมด25ใบ มีทั้งหมด25ซองนะ สามารถ ทักสอบถามกันมาได้นะครับ ตอนนี้วิกฤต TikTok โดนแบนน้อง TikTok โดนแบนทำไม แย่มากนะครับ พูดคุยกันมาได้นะครับ ลองพิมพ์ดูถ้าพิมพ์ไม่ได้ พิมพ์ได้หรือเปล่า มันพิมพ์ได้นี่ น่าจะพิมพ์ได้นะ คนดูละ4คนแล้ว มันจะรอดไหมเนี่ยใน YouTube เนี่ยเฮีย แล้วมาโดนแบนอะไร โอ้ย TikTok น้อง พี่พิมพ์แค่ว่าซองเองน้อง โดนไปทั่วเลยเฮีย โอ้ ทำซองอย่างนานเนี่ย <laughs> ทำซองอย่างนานอ่ะ สอบถามได้นะครับ สอบถามได้หมดเลย แจ้งเตือนจากระบบอะไร ถูกระงับ โอ้โหจาน3 วันน่ะกว่าจะไล่ได้อีกรอบหนึ่งอ่ะ3 วันน่ะ ถูกระงับอ่ะ3 วันอ่ะ การพนันก็ขึ้น โอ้ จะร้อง เดี๋ยวไปสมัคร TikTok ใหม่แม่งเลย <laughs> ทำการ ไม่สมัครใหม่เลยไหม สมัครใหม่เลยไหม ให้มันจบๆไป สมัครมาลองดูใหม่ก่อน ในนี้ไม่น่ารุ่งอ่ะคนไม่ค่อยผ่านเลย ไป TikTok เดี๋ยวาไปสมัคร TikTok กันนะ